เมื่อวานเกิดอุบัติเหตุกับเรานิดหน่อยแถวจุด น้ำตื้นด้านหลังแกนเตอร์เมโล มีก้อนหินก้อนหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ กระแทกเข้ากับหน้าเรือ ตัวเรือไม่เสียหายนะ แต่มันกระแทกเราไปรอบๆ และของมีค่าบางอย่าง ตกลงไปในน้ำ เราไม่เห็นว่ามันคืออะไร แต่ ก็น่ากังวล เราคิดว่าเราเจอสิ่งสำคัญของเราทั้งหมดแล้ว เขาดูบันทึกจากพิธีเปลี่ยนชื่อเรือแล้ว เขากลัวว่าจะผิดขั้นตอน ฉันก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเชื่อเรื่องโชคลางขนาดนี้ ฮะ โอ้แม่เจ้านี่คือเนื้อเรื่องต่อจาก อ๋อวันที่ 20 สิงหา โอเคครับผม มันเป็น เนื้อเรื่องต่อของเรือลำนั้นฮะ ที่ ทำพิธีเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ส่วนเราเนี่ยเหรอ เราก็ต้องกลับไปที่เกาะนะครับผม โอเค เวลาก็เหลือเฟือแล้วฮะ ตกปลาตรงนี้ได้อีกสักนิด แล้วก็เข้าเกาะน่าจะทันครับ โอเคตกได้เปล่าตกไม่ได้นะ เหมือนเราจะไม่มี เบ็ดสำหรับตกน้ำลึกกันนะ เราซื้อได้ยังหรือเปล่าไม่รู้ครับ ขออนุญาตกลับไปตรวจสอบก่อนนะ <laughs> โอ้ทำไมเรือมัน อืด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 ขนาดนี้ กว่าถึงท่าเรือนะ โอเค เทียบท่าอย่างสง่าผ่าเผย ปึ๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ผู้ดูแลประภาคาร นายก ช่างก่อสร้าง คุยกับใครดีก่อนครับ เอ้ย คุยกับใครก่อนดีครับ อะไรวะ งั้นก็คนนี้แหละครับ มีอะไร คุณรู้จักเรืออับปางแถวนี้บ้างไหม เธอมองคุณอย่างน่าสงสัย มีอยู่จุดหนึ่งใกล้กับด้านหลังแกนเตอร์แมโล เป็นจุดที่กระแสน้ำพัดพาซากเรือมาจากทะเล บางคืนฉันจะเห็นแสงผิดธรรมชาติต่อขึ้นมาจากผืนน้ำอันมืดมิดนั่น นึกไม่ออกเลยว่ามีอะไรอยู่ใต้นั้น ดังนั้นถ้าเธอกำลังตามหา สิ่งที่คิด ว่าเธอกำลังตามหาอยู่ ก็ลองไปตรงนั้นดูนะ จุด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 ไม่มีอะไรครับ พยุงเกาะแบ็กสโตนเอส ฉันเคยเห็นสิ่งต่างๆมากมายจากบนนี้นะ ฉันเห็นเรือหายนะลำนั้นกลับมา ฉันเลยเลือกที่จะมองไปทางอื่น เรือหายนะลำนั้นเหรอ ฉันเห็นแสงที่ผิดธรรมชาติกระพริบผ่านหน้าต่างพวกนั้น อะไรก็ตามที่เธอวางแผนไว้ หวังว่าเธอจะรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ โอเค คุณได้ยินเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับที่นี่บ้างไหมครับ ฉันเห็นอะไรแปลกๆมากมายบนยอดประภาคารนี่นะ บางครั้งฉันก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อสายตาตัวเองได้หรือเปล่า เธอยกตะเกียงขึ้นมาเพื่อส่องใบหน้าของคุณ นี่เธอยืนอยู่ตรงหน้าฉันจริงๆเหรอ หรือนี่เป็นเพียง กลหลอกลวงของหมอก เหี้ยโอ้โหขนลุกเลยครับ อุปา คุณป้าเขาแบบ ดูมีประสบการณ์ เอ้า คุณผู้หญิงคนหนึ่งนั่งมองทะเลอยู่ที่ท่าเรือแล้วหันมาทางคุณ ข้างนอกนั่นเป็นยังไงบ้างเหรอ ก็ลำบากเลยละ มันก็ต้องดีกว่าเมืองบ้าๆนี่แน่ ฉันว่าฉันจะหนีออกไปสักพัก หรืออาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว การถอยหลังคือความผิดพลาดคุณว่าไหม คุณเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้าเสมอ เดินหน้าต่อไป โอ้โห ผมกลับไม่ได้ว่ะ ที่นี่ก็ไม่ได้แย่ ผมไม่อยากไปไหน เอาเป็นว่าผม เลือกคำตอบหน่อยดีว่าที่ผมกลับไม่ได้ ผมยังไม่รู้เรื่องของตัวละครแบบ ตัวที่เราเล่นฮะว่ามันแบบเป็นยังไงมายังไงครับ ถึงเอาเรือมาชนแถวนี้แล้วก็ไปนอนอยู่บนท่าเรือได้ ผมไม่อยากไปไหนที่นี่ก็ไม่ได้แย่งั้นเหรอ เลือกคำตอบหน่อยดิครับมันเลือกยากจังเลยอ่ะ ที่นี่ก็ไม่ได้แย่งั้นเหรอ ผมว่าที่นี่มันแย่แล้วครับแย่ตั้งแต่แบบมีแปลอะไรวะมีปลาแปลกๆเมื่อวานครับ ผมไม่อยากไปไหนผมเลือกคำตอบว่าผมกลับไม่ได้แล้วกัน เธอจ้องมองไปที่ทะเลอีกครั้งอย่างครุ่นคิดสมมติว่าคุณช่วยฉันหาวัสดุ บางทีคุณอาจจะช่วยฉันย้ายได้ คือฉันหมาย ฉันอะไรวะคือฉันหมายถึงย้ายจริงๆมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งที่ฉันเคยได้ยิน ตริวพอยต์ที่อยู่ทางทิศเหนือ ฉันต้องการแค่ไม้2อันและเศษเหล็ก2อัน ฉันสามารถสร้างที่อยู่เอาเชี่ยมือลั่น มันน่าจะเป็นอะไรนะครับ เขาน่าจะพูดถึงการสร้างบ้านนะเมื่อกี้ ถ้าได้อะไรบางอย่างแล้ว แค่เอามันมาไว้ที่สตีลพอยต์ฉันจะจ่ายให้คุณทีหลังเสร็จงาน โอเคครับเหมือนเราจะได้ quest หาทรัพยากรมา ช่วยเธอคนนี้ในการสร้างบ้านอยู่ที่สตีลพอยต์นะฮะ ใช่ไหมเอ่ยมันใช่สตีลพอยต์ไหมอ่ะ ผมลืมแล้ว หายละ เมื่อกี้อ่ะผมปล่อยให้มันไหลตามน้ำนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อสตีลพอยต์จริงไหมอ่ะ สตีลพอยต์อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ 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 my god นั่นนี่คืออะไรอ่ะมันวงๆนี่คืออะไรอ่ะ เป็นเตอร์เมโล ทางทิศเหนืองั้นเหรอ เหนือของเราคือทางไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้ไง ทางทิศเหนือเหรอ มันก็ออกไปตรงนี้ ตรงนี้เหรอครับ หรือเป็นตรงไหนวะเนี่ย งั้นเดี๋ยว ค่อยไปสำรวจแล้วกันขออนุญาต เทียบท่าเรืออีกครั้งนะ งั้นผม ถามนายกเรื่องเรืออับปางแถวนี้เรืออับปางงั้นเหรอ น่าเสียดายที่ไม่กี่ปีมานี้ไม่ค่อยมีเพราะเรามีประภาคารแต่ถึงอย่างนั้นบางคืนก็ต้องพยายามฝ่าหมอกเราพยายามที่จะเก็บกู้และกำจัดซากเรือที่อยู่ฝั่งนี้ของเกาะจะทำให้คุณตกปลาได้ง่ายขึ้น ด้านหลังของเกาะนี้มันเข้าไปยากสักหน่อยนะมันจะมีซากเรือบางส่วนที่เป็นทางไปถึง ส่วนที่ลึกขึ้น คุณจะต้องไม่เข้าไปบริเวณนั้นอะไรคือส่วนที่ลึกขึ้น มีอะไรช่วยอีกไหม อยากรู้เกี่ยวกับเหตุปางอะไรว่าเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้น เกี่ยวกับพื้นที่อื่นก่อนครับเดี๋ยวค่อยถามคำถามนี้แล้วกันแล้วก็คำถามนี้อันสุดท้าย แน่นอนอยากได้ข้อมูลพื้นที่ไหนเป็นพิเศษงั้นเหรอ ไม่เอาดีกว่าครับเรา ไม่อยากถามเรื่องพื้นที่เลยมันมีเยอะมากเลยผมขี้เกียจอ่านไม่ใช่แล้วไม่อะไรหรอกลิ้น ไม่ใช่อะไรหรอกนะเอาเหตุการณ์แปลกๆก่อนนะครับ ได้ยินมาว่าคนที่เหมือนกับผมใน Little Marlow ได้พบจุดจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นว่ากันอยู่เขาเป็นบ้าวันหนึ่งเขาก็เป็นปกตินี่แหละ ฮะ แต่วันต่อมาเขาก็เดินมาที่ชายฝั่งแล้วโยนข้าวของคนอื่นลงทะเลเอ้า อะไรวะเนี่ย หลังจากนั้นหลายวันเขาก็หายตัวไปไม่มีใครได้เห็นอีกเลยจนกระทั่งทุกวันนี้เรื่องราวของนายกคนเก่าถูกนำมาใช้ขู่เด็กๆให้หวาดกลัว มีไม่กี่คนที่จำเขาได้รวมถึงตัวผมด้วยและคนที่จำได้ก็เหมือนไม่อยากจะพูดถึงมันเป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีเสียเลย มีอะไรช่วยอีกไหมโอเค ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็ เหมือนต้องออกไปเก็บกู้ซากปะหรือเราจะนอนกันดีวะ เออไม่อยากเสียเวลาเลยอ่ะ ขอไป เก็บกู้ซากอะไรแถวๆนี้สักหน่อยนะแบบใกล้ๆอ่ะแบบไม่ไกลอ่ะ โห ผมว่ามีมืดก่อนแน่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะผมจะพักอยู่ที่เมืองนี้นะ1 คืน แล้วก็เอาอุปกรณ์อ๋อตรงนู้นไง ผมเก็บนี่ปุ๊บแล้วผมก็เข้าเมืองนี้โอเค สุดยอดการวางแผนของฉัน อ๋อเบ็ดและลอก อุปกรณ์ตกปลาอ่านจบแล้วนะครับ โอเคอ่านจบแล้วงั้นเหรอ อ๋อมีโอกาส 10% ที่ปริมาณปลาอ๋อไม่อันนี้อันเก่า ประสิทธิภาพการหมุนรอกเพิ่มขึ้น 10% สวยเลยครับ กอบกู้ อะไรวะเนี่ย อ๋อฮะ คืออะไรแป๊บแป๊บเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวให้ผมปรับตัวหน่อยเฮ้ย เอ้าคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ กด F เพื่อเปลี่ยนเลนและหลบช่องว่างโอเคครับ โอเค หลบช่องว่างนะ อ๋อคือหลบช่องว่างอ๋อผมนึกว่าให้แบบถ้าเราลงตรงสีดำเชื่อเอ๋ยก็ลงตรงสีดำ อยู่เลยเลยอ๋องั้นง่ายครับง่ายๆเลย โอเคได้ไม้มานะฮะ ตี 4แล้วเหรอ ช้าแล้ว ผมจะเจออะไรปะเนี่ย โอ้โหตาผมแดงก่ำเลยมึงมีม่วงๆเลยเอ้ย เอ้ยอยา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 เอออยาอยา เฮ้ยไฟดับจอดก่อนจอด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 ผมรู้สึกว่าแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว มันไม่ดีเลยขอนอนก่อนนะ อ๋อ อะไรอ่ะพ่อผู้โศกเศร้า อยากไปเอาของเพิ่มนะ เกมนี้เรามาเพื่ออ่านอยู่แล้วครับ สวัสดีครับทุกอย่างโอเคไหม คุณรู้จัก เรือที่อับปางแถวนี้ไหม หรือจะถามเหตุการณ์แปลกๆเราจะถามเหตุการณ์แปลกๆก่อนนะครับ ฉันไม่ได้ออกไปไหนมานานแล้วอ่ะก็เลยไม่เห็นสิ่ง ที่เกิดขึ้นมากนัก แต่ฉันจำช่วงเวลาสุดท้ายของนายกคนเก่าได้มันช่างเป็นภาพที่แย่มากขอร้องลั่นแล้วโยนของลงทะเล โยนมันกลับไป เขาเอาแต่ร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอร้องไห้มีใครรับฟังคร่ำครวญไปตามสายลม ทุกวันนี้ฉันเกือบจะรู้สึก คล้ายๆว่าจะเข้าใจ มีอะไรให้ช่วยอีกไหมโอเคครับ ไปต่อที่เรื่องของคุณแล้วใช่นายเห็น ลูกชายคนเดียวของฉันหายไปในทะเลเมื่อหลายปีก่อน เขาอยู่ข้างนอกนั่นที่ไหนสักแห่งในซากเรือสักลำ อยู่อย่างโดดเดี่ยวในน้ำที่เย็นเฉียบ เห็นได้ชัดว่าชายคนนี้กำลังพยายามอย่างที่สุด ในการสงบสติอารมณ์เอาไว้แต่ความเศร้ากลับทำให้ร่างกายเขาสั่นเทา ไม่เห็นสั่นเลยครับ ฉันเคยสงสัยนะฉันเคยเห็นว่านายติดตั้งอุปกรณ์กู้ซากเรืออยู่บนเรือถ้านายเก็บกู้ข้าวของของเขาออกมาจากซากเรือได้ ฉันคิดว่า เขาคงรู้สึกสงบสุขมากขึ้น ถ้าความทรงจำของเขาได้มาอยู่กับฉัน เขามีหัวเข็มขัดทองแดงที่สลัก ไว้เป็นพิเศษฉันจำได้ตลอดถ้ามีโอกาส นายช่วยหามาให้ฉันหน่อย จะเป็นพระคุณอย่างมาก โอเคครับ มีอะไรช่วยไม่มีแล้วครับคุณใช้ผมอีกแล้วเหรอเวทเยอะไปหมดเลยอ่ะวันนี้ก็ เวทเยอะมากนะ โอเคนะ เราทำ quest หาของไปแบบสร้างกระท่อมให้คุณผู้หญิงก่อนนะ มันต้องไปทีละคนนะครับโอ้ยผมอย่างนี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ quest เยอะแบบเนี้ย โอ้ my god บอกเลยครับบอกเลยผมช่ำชองครับ ขอแค่ทำผิดแค่ครั้งเดียวผมก็ช่ำชองแล้ว ไม้สองนะครับอ้าวตรงนี้หมดแล้วหมดเลยครับการกู้ซากเรือมันกระจอกจิ๊บจ้อยมากเลยได้อะไรมา อะไรอ๋อชิ้นส่วนวิไซอ่ะ โอเคครับเราอัปเกรดเรือได้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วล่ะ โอ้โหไม้นี่ขายได้ป่ะเนี่ยโอเคครับ ว่าแต่การกอบกู้สมบัติก็มันก็แบบ ใช้เวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ย ใช่ไหมวะ ที่รอบแรกที่เราแบบใช้เยอะๆนี่คือเราพลาดเองนะฮะ เราพลาดเองเลยใช่ไหมใช่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กู้สมบัติใช่ไหมใช่เลย อุบ้า ทำไมรอบรูปอะไรวะรอบนี้มันขึ้นรูปแหวนวะเนี่ยเอาเฮ้ย หมอเตียพว่างคุกข้าวลิ้นชันมันเป็นอะไร โอ้แหวนทองคำเก่า อู้ ถ้าแหวนทองคำเก่าก็มีคุณลุงคนนั้นรับซื้ออยู่นะว่าแต่เอ้ยอะไรตรงนั้นคืออะไร เอ๊ะ อย่าบอกว่าตรงนี้คือแบบมีปลาแบบ ติดเชื้อใช่ไหม แต่เราตกไม่ได้ฮะเราต้องแบบติดตั้งไอ้อันนั้นก่อน อันนั้นก็คือเบ็ดตกปลาน้ำลึกนะ อุ้ยทำไมวะทำไมมีหลายจุดจังอ่ะ เฮ้ย งั้นตรงนี้ก็ตกเอ้า เอาเวลาเปลี่ยน อ้าวเฮ้ยมืดแล้วเหรอ ทำงานได้แป๊บเดียวนะครับวันนี้ตกแป๊บๆก็มืดแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ ขอเอา ไม้ไปไว้ที่อู่ซ่อมเรือทิ้งไว้ก่อนนะครับ ดีบแบบตึงๆ มาเลยครับลุยฮึบฮ่าฮึบฮ่าฮึบเมื่อกี้ว่าวเล็กน้อยถึงปานกลางหมดแล้วครับไม่ได้กินแล้วผมละไม่ได้กินผมละไม่ได้กินไม่ได้กินอ้าวได้แล้วล่ะ ห้า อ๋อ อ้าวชิบหายแล้วเมาแต่อ๋อ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาลุยเฮ้ยชิบหายแล้วต้องกลับมาโฟกัส เรากลับมาโฟกัสเฮ้ยออกมาผิดเวลาเอาเฮ้ย เฮ้ย มันกินเวลาไปนานแล้วพวกเฮ้ย4 โมงแล้วเฮ้ยเอา โอ้โห ชิบหายละ ชิบหายของจริง ชิบ กับเดียวสองพี่น้อง ปล่อยหลังก็มืดแล้วฮะ โอ้นี่งานหยาบของจริงแล้วครับทุกคน โอ้แต่เราไม่ไกลจากอ่าวสักเท่าไหร่เราไม่น่าจะโดนปะ ไม่น่าหรอกเนาะ ไม่เหลือหรือเปล่า โอเคครับรอดอยู่ โอเคดีนะไม่ไกลอ่ะแล้ว ผ้านี้มันช่วยอะไรได้ลดการเศษเหล็ก2ใช่ไหมแล้วไม้2โอเค เหลือแต่เศษเหล็กฮะเรามีไม้แล้ว ขออนุญาตเอาของมาที่โกดังนะ โอเคครับมันคือเศษเหล็กแน่นอน 100% ผมดูจากรูปละ เอาเฮ้ย โอเค โฟกัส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 ใครอะ โฟกัส ปึ๊บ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  ชิวๆนะฮะ บอกเลย เฮ้ยเราได้อุปกรณ์ครบแล้วนะฮะ เที่ยงแล้วเราก็กลับไปที่ตรงนู้นแล้วเอาของแบบ ของเก่าไปขายนะ ไม่เชิงของเก่าสิเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรวะเนี่ย ของเก่าเนี่ยแหละเจอแน่นอนครับปลา ที่ ติด นี่ไง ปลาซีกเดียวตายักษ์ ก้อนเยลลี่ที่แผ่ทะลักออกมาจากเบ้าตาข้างเดียว สิ่งที่ดูเหมือนรูม่านตาดำนั้นที่แท้จริงแล้วคือใจกลางของไข่ ฮะ โอ้ my god มันคือไข่งั้นล่ะ โอ้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรชินี่อุ้ยเราส่งได้หลาย quest เลยนะครับวันนี้ โอเคครับเราเทียบท่าเรือนี้ก่อนนะ โอเคน่าจบเพียงเท่านี้นะเนื่องจากผมอัดมานานด้วยแล้วแหละ ขายของเก่าเลยโอเค ไป ได้แค่เนี้ยถามจริง แค่นี้เลยเหรอ15เนี่ยนะ โอ้ยคราวหน้าผมไม่ร่วมธุรกิจกับลุงแล้วนะ ทำไมขี้เหนียวแบบนี้ โอ้ย โอ้เศร้าจังเลยวันนี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ได้แต่เสี่ยงเงินเสี่ยงทองอ่ะ กอบกู้ซากเรือก็ไม่รุ่ง เพราะฉะนั้นเราไปดูปูของเรากันดีกว่านะครับ แล้วเราก็ถอนออกมาแล้วก็เอาไปซ่อมอีกทีอ่ะ โอเค โอ้ย หายละเราต้องบริหารครับ เกมบริหารพื้นที่มาอีกครั้ง มันใช้พื้นที่ สองช่องอย่างนี้อย่างนี้สินะ ถ้าบริหารอย่างนี้ล่ะ ไม่ได้นี่หว่า ช่องที่ว่างอยู่ก็คือตรงนี้แหละ เอ้ย ยากจังเลยอ่ะเอาเรือไปซ่อมกันแล้ว เกือบละเกือบเอาเรือไปชนแล้วเมื่อกี้ โอเคครับผมอย่างแรกที่เราต้องทำคือซ่อมเรือครับ ไป ซ่อมเรือทั้งหมดกด R เลย แล้วอย่างต่อไปคือเอาของมาที่โกดังนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยไปส่ง quest นะครับ ไม่เชิงไปส่งสิ เอาของไปไว้ที่ทางทิศเหนือนะฮะ โอเคนี่คือของในนี้นะ โอเค จัดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วเอาปลาไปขาย ได้ปลากลายพันธุ์มาบ้างไหม ได้ครับผม ระดับผมแล้วอะ ขอแค่มันผิดปกติก็พอแล้ว พวกมันก็คงเหมือนกันหมดแหละ ข้างใต้นั่น ฮะ ข้างใต้งั้นเหรอ อ๋อ คนขายปลารับปลาที่ผิดปกติไปจากคุณ เขาถือมันไว้ใกล้หน้าอก และเอามือบีบไปทั่วร่างกายที่ลื่นไหลของมัน ใช่ นี่แหละ ยอดเยี่ยมมาก นี่แหละ มันถึงมีค่า นายเอาของพวกนี้ไปเลย มันไม่มีประโยชน์กับฉันอีกแล้ว อะไรมันจะฟินขนาดนั้นครับลุง หืม ได้ยินไหม เสียงมันกับเสียงกระซิบ ชิบหายละ ผมว่าลุงเขาเริ่มหลอนแล้วว่ะ คุณลองฟังเสียง มันเงียบ ในความเงียบงันของห้อง มือของคนขายปลาเริ่มสั่น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ขายสิ่งที่อยากขายแล้วออกไปซะ ฉันต้องจัดการกับเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ เร็วเข้า ถ้าผมต้องการขายอะไร ผมมีแค่ปูเนี่ย ลุง ลุงเป็นอะไรเนี่ย แล้วแต่ได้ของ อ่าฮะ คนขายปลากระแทกประตูหลังคุณออกมา คุณได้ยินเสียงขูดของแท่งโลหะกำลังเลื่อนผ่านมัน ผมว่าคนขายปลาน่าจะโดน ปลาเอเลี่ยนเล่นแล้วนะฮะ จนแบบหลอนไปแล้วตอนเนี้ย คือแบบเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วดูจากสถานการณ์นะ เพราะฉะนั้นก็เราก็เก็บปูตัวนี้แล้วไปขายให้เขาอีกครั้งนะครับนะดูกันครับว่าเขาจะพูดอะไรกับเรากันนะฮะ เก็บ โอเค เราถอยเรือเข้าเทียบท่า ตีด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  อย่างที่สองคือ เราจะอัปเกรด ตอนนี้ก่อนครับ คนขายปลาครับ ประตูร้านขายปลาถูกล็อกจากข้างใน โอ้ คนขายปลาครับ เหมือนเขาจะแบบ เข้าเส้นแล้วนะตอนนี้ ดูภารกิจเดี๋ยวนะครับ โอเค เหลือค้นหาวัตถุโบราณนะครับ กับเอาอันนี้ไปส่ง สองอย่างนี้น่าจะเป็น วันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะฮะ โห วันนี้แบบ ไม่ได้เชื่อเลยเลย นอกจากลุงได้ปลาแปลกๆไปแล้วลุงเกิดอาการผีเข้านะครับ ไม่มีอะไรเลย EP นี้สำหรับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ไว้ไปต่อกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ